วันนี้วันดีรงกับวันอาทิตย์ขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆก้าวที่มีความสุขตลอดปีตลอดไปสิทธิกิจจังสิทธิกรรมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตถาคโตขอให้การกระทํำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสําเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน